เอาแล้วพี่น้องเอาแล้วนี่นี่โอ้โหตัวงามอยู่ด้วยนี่
โอ้ตัวงามเลยครับ
สูสีเดียวเลยแล้วกับตัวเมื่อวานนี่เออขึ้นไปฮอดเด็กป่าพุ่นนะ
<laughs> เป็น
เห็นปลามันทอน
เป็นอุโมงค์ออกไปเลยครับ
ดึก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 นี่ดีปากกา
อืม ปากกาครับโอ้โหจุดจุด
ปากกาสี่ครับปลาอีไทยนี่มานี่แล้ว
ไโอ้โหจุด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 โอ
โอ้้ปลาอีไทยพี่น้อง
ปลาไทย
เก็บผักไปเถอะลูกสาวกันเด้อพี่น้องผักมาโบกครับนะ ผักมาโบกหน้าท่ามธรรมดาเด้อยู่ดินท่ามยอดผักใหญ่ สวัสดีครับพี่น้องผมพ่อน้อยซอยเดิมมามายามมองครับ มองเก่านี่ละไม่ได้เฮือแต่เมื่อวาน แหก็เตรียมไม้ได้ครับมีเป็นตะวันเนาะพอพอผู้ซอยเพิ่นวานไปใหม่ๆเห็นแต่หอยกองอาญา ปะลงไปรุ่นนำกันเด้อครับพี่น้องเดี๋ยวถึงพายแย่งครับ
มันนี่มีสองผืนครับ ผืนอยู่อั่น หน้าปากทอกับอยู่อั่น พุ่นครับอยู่หน้าสะพานคอนเวิร์ตครับ แต่ว่า นี่ครับไอ้ปูครับกำลังยามดางอยู่ครับผม บอกว่าบ่คือดอกครับมื้อนี้ปลาบ่เลียนนะครับ ใส่ดางที่ได้ปลาแล้วประมาณห้าหกตัวครับ <laughs>
มันก็เห็นซี่โตบ่ปุ ว้าย คือบ่นอสนะโอ้ มีไข่น้ำคือกามคักแต่ ฝนสิมาอยู่มืออื่นมือฮื้อนี่เลยบ่กู้มันละ ว่าเรามีฮื้อเลยได้พี่น้องเซอร์ไว้นี่ละว่าฝนละแห้งมืออื่นบ่ ฮะปลามัน แล่นมาทวนน้ำ ฝนแห้ง โอ้ยคือห้องไหมดีแต่เมื่อวานคือมีได้แนวห้อง เดี๋ยวก่อนนะพดก่อน คือขนาดทำว่าถือว่ะ <laughs> ว่าเห็นจักตัวเลยได้ปุ๋ย นี่ฉันเห็นจักตัวพี่น้องเลย พักตบ ไหลมาแต่ที่เลื่อน เอาไปห้อง นี่มียังเพลือได้หรอ ว้าย <laughs> ได้กินบ่พี่น้องมัน เอาแล้วพี่น้องเอาแล้วนี่นี่ ลอกก้อนพักนี่นะโอ้โหตัวงามอยู่ด้วยนี่
ปลาอย่างครับผม
โอ้ปลาอีไทยแล้วลูกอันนี้
โอ้ ปลา <laughs> ตัวงามเลยครับ
สูสีเดียวเลยแล้วกับตัวเมื่อวานนี่
โอ
โอ้มันก็เห็นตัวนึงครับพี่น้อง
้
มา ปลากีกระไทย ปูเอ้ย
ปลาขี้กระไทยหรือปลาอีไทย
<laughs> เออ
เมื่อวานกับกินกินปิ้งปลานี่แหละครับแซ่บแซ่บ สุดเท่านั้นเลยเด้อครับนี่
โอ้ปวดแนวเลยเนาะบานนี่พี่น้องคือห่อขัด <laughs> เดี๋ยวกันเด้อหาเหลี่ยมหาลายก่อนเด้อ
ได้การอยู่ครับ แต่ว่ามื้อก่อนหน้านี้พ่อมายามได้ดีกว่านี้เนาะครับ
มื้อเมื่อวานนี่
โอ้
เมื่อวานนี่ติดหกตัวเพิ่นได้เซ็น
ปลาอีหลีบ่ครับ
แม่นมีแต่ตัวงามๆเนี่ยโอ้มาบอนคือเกลือ <laughs> อย่าเฝ้ามีทันได้ปลดแล้ว
เส้น หัวบ่บ่บ่อนอยู่ ตกใจ ปลานำหมู่นี้หลายเติบหนึ่งเดะครับนี่ นี่นำหมู่นี้เลยครับนี่
มันล่อฝนป่าล่อฝนไง
คันฝนมานี่แล่นปุ๊บบั่มบั่มบั่มเลยบัดนี้ครับ
ครับ น้ำน้ำยังเฮาพอมันละเฮาด้านนี้เด้น้ำยัง
อ๋อ
พอน้ำยังล้นปุ๊บมัน
น้ำยังเป็นตาเข้าบ่ครับ ปีปีนี้ครับ
มีท่านได้ไปเบิ่งอยู่ลูกปีนี้
อืม
อันนี้อันมือนี้แต่ก็มีแน่กันฝนเล็งๆมีหึงเด้
ครับ
โอ้ยมันละปลดใดพอละ
เดี๋ยวให้พ่อน้อยปลดก่อนเด้อครับอ๋อต้องปลดใส่ในอันนี้มันจั่งปลด
ต้องเอาเสื้อถุง ปลดในถุงแล้วยังไง
ครับ
คันพูดอะเจียงป่าในป่า
โอ้ ย เสียงปลาออนซอนบ่ครับ
โบบะโบบะ
นี่ครับ
เอาถุงเลยได้พี่น้องบานนี่
โชว์ในถุงก่อนนะครับ
นอนเองเล่งอยู่ บานยามต่อครับโอ้ห้องครับตัว
ลุ้นกันไปเรื่อยๆนะครับพี่น้อง พ่อน้อยก็ปลดไปนำ
เงอพี่น้องเอ้ยมันเมื่อวานมันลมแห้งเงอผีมาห้องอย่าง
เหียลึงไปนำครับ ได้ตัวหนึ่งบ่ แต่ว่าไอ้ปูก็ <laughs> บ่ค่อยได้ปานใดครับ
ขนาด
ขนาดด่างถี่ครับ
ดังสองเส้นห้าเพิ่นก็ว่าได้สี่ตัว
ด่างถี่นี่มันต้องแบบ
คุณนะเสื้อขึ้นไปฮอดเดอป่าพุ่นเด้
<laughs> เป็น
เห็นปลามันบอนดี
เป็นอุโมงค์ออกไปเลยครับ
กันนะมาห้ามลัดมานี่
ครับ
เออยัดเข้าไปเด้อป่านี่เอาอีละลูกโอ้ยตายตัวนี้
เอ้า ปากกา
โอ้ถือถือแต่หัวแรงบ่ตายคอเลาะปากกาตัวงามอยู่เด้อ่ะมีพอได้ลุ้นอยู่บ่
<laughs>
หาอยู่หากินกันแนวนี้แหละพี่น้องมีสม่ำเสมอเด้มือถือลายก็ถือลายบางมือก็พอได้อยู่ได้กิน
มือใดมือบ่ โอ้แต่ว่า
บางมือก็แทบละไม่ได้กิน
แต่ว่าส่วนมากพ่อน้อยก็ได้กิน
เป็นบางมือ
ตลอดครับ ปลากานี่คันเอานั่นปะแม่ปางนี่ ที่ปลาที่มันแบบเป็นแบบที่ออกในตายจักตัวน้อยหนึ่งเนาะครับเนาะ เอาไปนึ่งเนาะ
แซ่บแล้วลูกปลาไปมักซะก่อนเอ็ดแดดเดียว
ไปเอียบ อ๋อ
แดดเดียวกระเทินไหมลูก
ครับ
พอเนื้อนุ่มๆนี่เราก็ไปนึ่งบาดนี้กับเจียวบองเจียวแมงดาอุ้ยคุณนะ
แต่อันนั้นอยู่เดะครับนี่ก็ถือว่า
ยอด
โอ้ ดีอยู่เดะครับนี่ อยู่นำบ้านนำหยังก็หาแนวอยู่
นะมันจะเป็นสองโตผืนนี่
แนวกินได้ครับ
คือดึดๆจะได้ลูกนั่นๆๆ
หึ นี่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 
ปิงละปิงละ
เอาแล้วครับลุ้นนะครับ ปลา ปลาอิหยังครับ
เอากันเด้อปลดไม้ออกกันลูก
เริ่มเริ่มเข้าใกล้ฝั่งเริ่มเข้าใกล้นี่เริ่มแบบ
ต้องอยู่ช่วงนี้แหละเนาะ
แม่นครับ
เป็นจองๆไป คำเบิ่งกันเด้อพี่น้องตะดึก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 นี่เด้ปากกา
หึ ปากกาครับโอ้โอ้โอ้จุดจุด
โอ้โห โอ้ดึงเข้าไปเฟื่อยไหม
เฟื่อยใหม่เต็มๆเลย สองตัว
พอเอาตัวปลาก่อนเราซ้อมไหมอ่ะ เห็นปลามันบ้อนอยู่รอบป่ามันก็น่าว่าบองเข้าไปนี่แหละสัน
มันก็สิแล่นลุลัดลุลัดลุลัดอยู่นำหมู่นี้ล่ะเนาะ
แม่นลูก ปลาคอตัวนึงมันละตีเรื่องไข่อยู่ตอนนี้ล่ะเมื่อวานโอ้เสียงดินบักแหง ดินยับอยู่มองเก่าซ้ำแสดงว่ามันตีเรื่องไข่แล้วสัน
นี่
มัน
หลอดขามก่อนครับผม
ก็เลอะขาวๆนะแต่มีแมนแมนบ่รู้นะ แม่นบ่
อุ้ยแม่นตัวครับพ่อ
ปลาพลลูก
ปลายังคือตัวเท้าอยู่เลยครับ ปากกาครับพ่อเป็นๆเลยครับ
ปากกาสดบ่บ่
แม่นครับ ปากกาปากกา
เราขี้เหงื่อจุดนี้ออกกันเด้อพี่น้อง ซ้อมไว้ก่อน โอ้ปลามันมาเที่ยวมั้งใส่ดักไว้แถวนี้กันนะว่ะ
คันปลาเลียนนี่ก็สิอากลากอยู่เนาะครับ
มองนี่เด้มีถือ คือสีองห้อง เบิ่งกันเด้อพี่น้องโอ้ห้องยาซะซื้อ โอ้ อยู่ทุดกัน สิเลยล่ะอยู่มองเลยล่ะ
นี่ครับ นี่ครับโอ้
เดี๋ยวนะห้องไหม โอ้ตัวงามอยู่นี่ได้การอยู่นะ
ตัวที่สี่ครับผม
เกี่ยวลมอุ้ม มาได้การ
<laughs> ปลากานี่คล้ายๆกับปลาเข็งปลานิลครับพี่น้อง แต่ว่าเนื้อมันอยากสิจางกว่าปลานิลเอ้ยปลาเข็ง จักหน่อยครับ แต่ว่าก็แซ่บครับผม พู้น
เสียงปลาสวับ
ปลดแบบนี้นี่ง่ายอยู่แล้วครับมันก็หูดๆๆไปแต่ว่าคันหมู่แบบ ปลดแบบ
โอ้มันยังอีก
แก้สนมันนี่โอ้
มันยังอีกอยู่ลูกพี่ พอว่ามันโหดมาเมดมัน โอ้ ยังห้องอีเอ็นนึงอยู่นี่
ปึ๊ด
แล้วมีหาตาหนึ่งเสียบ่นั่นแล้วแม่นอีหลี
อืม ขาดแล้ว ดังต้องขาดเป็นธรรมดาว่าติครับ
คันคือปลากันเนี่ยอยู่ละพี่น้องเนาะ
คันบ่
นี่ตัวปลางามได้
อีกาสามตัวแล้วครับ เป็นเป็นสองตายหนึ่ง
ไป ด่างลงดีๆก่อนปูเกี่ยวครับ
เดี๋ยวหลอดไปถาม
ทางพุทธมีถือ
พ่อน้อยก่อนครับอึ๊บ
ไปเบิ่งดู โอ้ไปเนี่ย
อืมนี่ดิ
ปลาไปเลยลูกนะ
ปากกาคือกันครับพ่อนี่
น่ะโอ้ปลามันแล่นครบนี่
ปากกาครับปากกา
มาถือมาถือปลายทางตื้นๆ ได้การได้การ
เฝ้า รอพ่อน้อยก่อนครับ พ่อน้อยเคลียร์ดางมาเรื่อยๆครับผม ใส่อยู่หม่องอุโมงค์หม่องที่ใส่เบ็ดประจำนะครับน้ำมันมากขึ้นเรื่อยๆก็เลยแบบ
เพราะว่า
ไม่ได้ใส่ดางใส่หยังใดครับ
เดี๋ยวเบิ่งเมื่อวานเห็นหญ้าติงนุกนักนุกนักปลามันไปป้องพี่บ่สันเด้
ครับ
ก็เลยเสือหลอดเข้ามานี่แล้วพี่น้อง เฮาฟังแล้วเด้บัดนี้ยังอยู่ว่านึง นี่บ่ลูก ห้องไหมนะ
อื
โอ้ปากกาตัวงามพี่น้องคนนะ
ม ในการ
เริ่มยุบยุบ
มันเป็นปลานิดหน่อยครับ
ตัวนี้มันมีแต่ออทางหางบ่คือใหญ่
อยากให้เรา ได้ปลาหลายๆให้ใส่เฮ็ดเมนู กฐินหน่อย
หลุดคือเก่าละล้มอยู่ดอกหกเซนอยู่
ช่วงนี้คนเบิ่งคลิปกฐินหน่อยบักหลาย <laughs> บรรยากาศโอ้เหมือนมื้อคืนฝนตกได้เลยครับพี่น้องครับบ้านพี่น้อง ฝนตกบ่เนาะครับผม
นี่แกได้แล้วเด้
เออเรียบร้อยแล้ว
ปลายทางมีมีเจออีกจักตัวบ่ลูกเบิดบ่
น่าจะมันน่าจะ หมดแล้วล่ะครับแต่ว่าก็ยังอ่อนอยู่ครับผม มีแต่หอยครับอากลากเลยครับ
<laughs> หอยกระยามันเด้อลูก
นี่ก็ดังพอตุ่มไว้
โอ้ปลามาถือทรงเนี่ย
เดี๋ยวบอกกันดันได้เหยียบ
อ่าเอาไว้ดีๆก่อน
นี่ หม่องยางใส่เบ็ดประจำ
เบิ่งเฮ็ดตาบน้อยมองหันเนี่ยเด้อมองอันปีกายไหมลูก
เฮ็ดตาบบ่ครับ
เออเฮ็ดตาบโปะน้อยปีกายนี่มันเท่าที่หมูแต่เสียดายคือเลยนี่
อ๋อ บัดนี้เราสิไปยามพุ่นต่อครับผม
ยังอีกเส้นหนึงครับพี่น้อง
นั่งอีกพื้นหนึ่งครับ
ได้ห้าตัวพอได้เส้นนี่
ว่าบ่ได้ก็ได้เด้เนาะพ่อเนาะ
ให้พี่น้องเบิ่งกัน
มันมาได้ช่วงแบบนี้ไหมครับช่วงแบบไอ้
ปากกาสี่ครับปลาอีไทยหนึ่ง โอ้ได้การอยู่ โอ้พอเสือเบ็ดไว้นี่หลังนึงไปเบิ่งกันลูกเบ็ดปลาขาวเด้อ
เป็ดเป็ดปลาขาว <laughs> เป็ดปลาขาวเลย
จัก ปลาขาวจัก ปลาเพิ่นละครับเอาเนื้อปลากระเดิดซื้อขึ้นมาหาปลาขาวมากินครับ
ครับ
มีคือแล้วลูก ปลากระเดิดขึ้นไปค้างอยู่พระอีสูง
ใส่ครับพ่อ
มีถือแล้วลูก
<laughs>
ปลากระเดิดขึ้นค้างตายอยู่พระอีโต้ง เบิ่งคันเบ็ดพี่น้อง สามเมตรกว่า
ตาย
ปลากระเดิดตายแล้วนี่ อืมโอ้โห หาปลาตองกายหาปลาข้าวมากินซะหน่อยครับพี่น้องอันนี้ฮื้อก่อน
นี่ครับหอดแล้วเด้ครับนี่
โอ้ พักมาแย่ <laughs> เป็นเอาเลยเนาะพี่น้อง คือรุดมาได้ว่าพัก ลมตีออกมาจากสายนั่นแหละคือ ไปลงไปลุ้นเด้อครับอันนี้ เจ็ดเส้นครับ
เจ็ดเส้นห่างครับผม แต่ว่าที่ว่าหันก็โอ้พอได้อยู่ได้กินเลยเหรอครับนี่ ปลากลางสี่โตไป
ระวังเด้อลูกมันเป็นก้อนอันหินอันนั้นท้อแตะ อยู่ทางพื้น
อืม
ยามต้นนี้ละก่อน
ลุ่นไปนำพอหน่อยเด้อครับ
มีท่านเห็นจักโตอยู่พี่น้องเอ้ย
เจ็ดเส้นครับผมเจ็ดเส้น บรรยากาศดีๆครับนี่ อยู่เทิงฝั่งนี่ร่มเย็นจังน้อยเอ้ยแม่นเบ็ดพ่อบ่นะครับนะ
ฮะ แม่นอยู่ลูกปลากระเดิดมันติงซื่อละมัน
อืม
ขันปงดงนะ
เบ็ดปลาขาวบ่ครับนะ
แม่น <laughs> สองหลังเสือไว้ที่เคยเดียวล่ะ ถ้ามันถือนี่จมน้ำและคันเบ็ดอ่อนๆนึงดิลำใหญ่อยู่แต่ว่าคันอ่อน
<laughs> ส่วนมากปลาขาวปลาตอง มากินปลากี้เดือดครับ
มันมีทันหอดยามมันพอสนะ
ช่วงแบบพอหน่อยท็อปฟอร์มมาคักนี่ใส่ปลากี้เดือดใส่ปลานั่นโอ้ยปลาตองมีแต่ตัวใหญ่ๆกิน
เขา
เบิ่งดีคักครับ
เสื้อทรง ตอนนั้นจะจะเกี่ยวเข้าเนาะจะเกี่ยวเข้าทรงที่มันถือนะ
แม่นบ่ครับ นิ่งนะ
โอ้ยเงียบเถอะลูก
เนาะ
เราได้อยู่ได้กินมาเลย
อืมจมละ
จมไปเลยเนาะพี่น้องลง
ยังพาดึงลงไปเนาะ
มันลงไปห้องไปเลยเนาะ โอ้ถือป่าได้ลูกดึกๆเนาะ
อ้าว ปลายังไม่ได้ตายน้ำพร้อมครับ
มันห้องไปเลยเนาะนี่
เจ็ดเส้นเลยพี่น้องเจ็ดเส้นเลยต้องต้อง
ตึก ตึก
ฮึบ
โอ้
โอ้ <laughs> ปากกา
ว่ามันตัวใหญ่พี่น้องเอ้ยก็ไข่เติบอยู่ครับเนี่ยปากกาโอ้เกือบเป็นหลอด
<laughs>
ตัวนี้ละตึกตึก อืม
ซ้ำได้อัน ไอ้ดางเมื่อกี้แต่ว่าเลยเลยตัวนี้ครับนี่รุ่นนี้
แม่นซ้ำดังหกเซน ไข่อยู่ปากกาตัวงามอยู่
ตัวงามตัวเป็นน้ำพร้อม ปลากานี่ดึงง่ายอยู่ดอกครับหูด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 ไป แต่ว่าปลานั่นเออดึงอันที่ว่ามันมีแบบ เงียงไหมครับพ่อปลา
ปลา ปลาขาวลังน้ำบ่
บ่แม่นปลาขาวหนังแบบ แม่นหายคักติดปลาขาบของนี่เฮ้ย
แบบว่าสันหลังมันมันมีสอนกลับอีกเทื่อนึง
คือจังเงียงเบ็ด
นี่ชิเลอแล้วถุงพอโอเค ปากกาตัวหนึ่งแล้วได้ครับพี่น้องเจ็ดเซนก็ได้
อยู่ทั้งฝั่งเนี่ยเป็นเย็นๆเนาะครับเนาะลงมาน้ำน้ำอุ่นๆร้อนๆครับ
ไล่ดังไว้ดีๆก่อน
ลุ้นต่อลุ้นต่อครับผม ไม่ยังครับพ่อ ของแท้ครับ
ข้าวทิ้งหยุดๆนี่ นี่
ใช่ครับ
แถวๆนี้นะลูก
โอ้โหโอ้โห้
โอ ปลาอีไทยพี่น้อง
ปลาอีไทย
ขาเจ็ดเซน
พืด
ตัวงามอยู่ดิ
โอ้งาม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 
โอ้ตัวมีใหญ่ปะเลยหรือว่าเกือบหลอด
<laughs>
<laughs>
อ๋อกำเต็มมือเลยครับผม
ต้อง ต้องปลดได้ถุงเลยแล้วนอนเนี่ย
ครับ ฮือคืองามเด็ดครับ
เยอะก็ได้ลอยมาเข้าดังแล้วเนาะ
ย้อนเสียงก็ได้อยู่ครับ
นึกว่าเราได้ทบประกาศตัวเดียวมีแม่นก่อน
<laughs> เจ็ดเส้นเฮาดีครับ
เอาแบบเลยดีวะถนัดดีเนาะ
ถนัดบ่ครับพ่อ
<laughs> เอาโหมันซุปเอาก่อนแล้ววะ ห้ามมันรูดให้มันรูดลงนี้
เทคนิค นี่ เขย่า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 ล้นโป๊ะ
ตัวนี้เขย่าไม่ได้ต้องรูดเลย
ต้องรูด
เออเพราะมันมันมาเครื่องลำตัวแล้ว
รูดนี่ง่ายก็ปวดด้วยครับ <laughs> ปวดนี่โอ้ส่วนใดเป็นส่วนใดอยู่เนาะ
คันเฮามีเอาเฮาเดือถุงปดรูดมือปุ๋งลงน้ำหลดเด้
ครับ
เคยรูดละพี่น้อง <laughs> ว่ามันได้แล้วล่ะพี่น้องมัน
ปึ้งอ่าไปเรียนน้ำกันไปเรียนน้ำกันไปอีไทยสองตัว
นี่ เนี่ยหมดไว้กันนะ
ในการในการครับ
โอ้แดดแต่งแล้วบานแดดรอฝนบ่พี่น้อง
เดี๋ยวรอฝน แดด
แจ่มแต่เช้าหน่อยนี่ช่วงบ่ายเอาแน่อยู่เด้
แดดช่วงนี้จักหน่อย ให้ได้ตากหมูครับมื้อนี้มื้อนี้หมูประมาณ สิบกว่าโลครับ
น้ำปัก
ไปลุ้นน้ำพอน้อยไปเรื่อยๆครับไก่สิเมิดแล้วครับ
ห้องพัก ก่อนหน่อย
พ่อน้อยบอกว่าเหยียบแก้วแถวๆนี้ครับต้องระวังจะน้อยหนึ่งครับ
นี่จุดนี้เลยแล้วลูกระหว่างนี้อย่าเข้าไปเด้อลูก
ครับ
กีบูดสอดสอดเข้าไป ใครแต่ว่ามันบาดมีเลิกไปเลยครับโอ้เสียวขนาดได้เกลียวบาด
เออลองเบิ่ง
เกลียวอยู่เด้อน้ำมีเห็น
ครับ อืมเลิกอยู่เด้ครับช่วงนี้
ว่าเราเอาชูชีพมากอะ
พ่อกระเทิน
พ่อกระเทินครับพี่น้องเอาหลายกว่านี้ก่อน
ชูชีพมันก็สิบ่ยากคือเก่าติล่ะครับพ่อ
ก็พอยามได้อยู่ลูกยามดัง
อืม
แต่ว่าคันซื้อช่วงกลางๆก็ต้องได้ซื้อแล้วบัดนี้
บ่
ชูชีพแต่ท่านลงไปมีได้ท่วมโหเลยดิ
อืม
นี่คือตอนนั้นเด้ พักพวกนี้มันมาเมื่อคืน ลมพัดมา
อืม
ปีนเผาลมมา ห้องกันเลย
นี่ครับสวนกกหลัก นี่แหละครับ
คือเป็นห้องห้องหลง หาด
โอ้ขาดตรงๆเลยครับ
โอ้มัน ปลาถืออยู่นี่มันหาดพี่น้องนะ ปึงอยู่
โอ้
แสดงว่าปลาใหญ่มาเจอจุดนี้เบิ่งเอาพี่น้อง
โห
ดังดีๆเด้นี่คนนะ โอ้สมพอข้าวมันคือจมคักแท้มาสูงนี่ หาดเลย เพราะว่าปลาตองกายตัวนึงมันหึ่นอยู่แถวๆนี้นะ ที่ได้เอาปลากระเดิดมาเสื้อไว้มีไปกินยังสะซื้ออยู่ นำมาตำดางหาดอยู่จุดนี้นะ
ยามดางเรียบร้อยแล้วเด้ครับ เดี๋ยวจะพากันเข้าไป เบิ่งเบ็ดครับ
เบิ่งมาหอยพี่น้อง ออกมาอย่างไรเก็บเอาครับถือแหเพิ่นบ่สนะเพิ่นเอาว่านขึ้นมาสะเล่าไว้นี่แล้วยังเรามาเก็บเอาเลยเอาหน่วยใหญ่มือไว้ก้อย ผลงานที่ใด เข้าไปเบิ่งเบ็ดปลาขาวกันได้อพี่น้องยังสองหลังพูนอยู่ลำพะยังพุ่น
ถอดหน้าพอหน่อยแล้วครับ นี่พามาส้มหน้าครับ
เดี๋ยว เปิดทางน้ำเปิดทางถังเพิ่นก่อนหอยอัด
สุดยอดมื้อนี้ก็ได้การครับพ่อน้อยว่านปุ๋ย เขียวงาม นี่กันน้ำก็มีโอ้ย คากิลีครับ
น้ำขึ้นหลายเติบพี่น้องเลย พูดละเบ็ดจะอยู่ฝ่าป่าหญ้าพุ่นละครับ <laughs> นี่คือดอกพี่น้องมีกิน ท่านคือโอ้ยน้ำพึ่งละ โอ้ยปากกระเดือดตายคอเลาะ
ตาย
<laughs> มือก่อน เนี่ยตายคอเลาะพี่น้องไงซื้อเนี่ยปากกระเดือดมีกินยามนี่
นะครับ
ขันเบ็ดปักเงาเลยนี่
หลังนี้ก็มีซอยม้อยครับผมเบ็ดปลาคราว
หลังนี้ก็มีคือดอกพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวลงไปหึ้งกันเด้อ
พี่คราว
หึ้งไว้สักก่อนน้ำหึ้นครับ น้ำลงอย่างละหาเยอะมาซื้อใหม่ ลงน้ำหึ้นนี่มีค่อยกินเด้อปลาลำพะยัง
นี่เป็น หน้าพ่อน้อยเด้อครับนี่ครับเป็นหน้าที่แบบว่าให้เพิ่นมาถมให้ครับ พอดีเพิ่นขุดลอกหนองสองห้องให้มันนั่นครับ นี่ครับพ่อน้อยก็ให้เพิ่นเอาดินมาถมให้แต่ก่อนมันเป็นไร่นาแล้วก็มันเป็นเวิ้งลงมันนี่ลงครับ ป๊าดถมแบบ จน <laughs> คักอีหลีครับ อลังการงานสร้าง ยามไปเบิ่งมื้อนี้ก็น่าปกติมื้อนี้สิเป็นหม้องแบบน้ำซอเข้ามาแบบอย่างลึกเลยเลยเลยครับ ปื๊ด ถมจนแบบ ได้ที่ดินกลับคืนมาครับผม โอ้คักคักคัก
เก็บผักไปเถอะลูกสาวกันเด้อพี่น้องผักมาโบบครับพุ่นนะ ผักมาโบบหน้าท่ามธรรมดาเด้อยู่ดินทามยอดผักใหญ่ มายามเลิกพอเก็บผักมาเฮ้อนี่เด้อ ม้วนไว้นี่ละเก็บผักมาโบบนี่ต้องม้วนคือไว้เด้มันยัง มันยังปุ่งงามครับคำมันลามอนอันนี้เขาก็ม้วน วันนี้มันละเตะเอาน้ำตา
เป็นหยังคือต้อง
มันละลายคันเขาปล่อยให้ยาวไปมัน เก็บเนี่ยพร้อมแล้วมาลงตรงเตียงไปทุกที่ โอ้ มีแต่ยอดงามๆ ถ้ามันยาวไปตรงนี้ต้องปอคืนแล้วลูก
อาหารหลักของผู้ไทยครับผม
ตามฤดูกาลครับ แกงฮ้อนๆสดกับตำมะฮุ่งเผ็ดๆโอ้ยเฮาเดียว
นี่ล่ะเนาะ สมพ่อแบบ ผู้เฒ่าสมัยก่อนเพิ่นอายุยืนครับ กินผักกินหญ้า
พอแล้วครับพี่น้อง ทางพุ่นมีเก็บดอกครับสองสามพุ่มอยู่พุ่น
ไปที่นี่
โอ้จักละใหญ่มีใหญ่พี่น้องมันปุลา แต่กำลังจะเปลี่ยนยอด มดนี่มันกัดมันกัดอันยอดมันบ่เนาะ มีน่าจะกัดนะเนาะ แต่บางคนเพิ่นก็ว่ามดอันนี้มันกินเพก็เลยปล่อยไว้ในนี้แหละ ผู้ลายได้เป็นร้อยหลุมบ่ได้พี่น้องเพิ่นนะ ถ้ามีท่านได้มาเสียหญ้าไปกลับบ้านพี่น้อง
มาฮอดบ้านแล้วเด้อครับพี่น้องครับ
หอดบ้านหอดเฮือนเลยได้พี่น้องเทปลาเขาเบิ่งก่อนเด้อบาน
กฐินไฟ เออ ปลาอีไท ใหญ่ๆสองตัวครับ อันนี้ถึงหกเส้นอันนี้ถึงเจ็ดเส้นครับ
ได้ จักตัวละพี่น้องมันนี่สี่ห้าหกเจ็ดแม่นอยู่แล้วเนาะว่ามันพอน้อยนับผิดโอ้จอนตัวปลาอีไทยได้พุ่นพี่น้องว่างอยู่
ครับ
นี่แหละครับไปหากินเช้านี้กับลูกเขยครับ คลิปนี้ก็ฝากพี่น้องแฟนครับทุกมองทุกบอนเด้อครับจะอยู่ในประเทศต่างประเทศก็ดีครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามไปเด้อครับผมพ่อน้อยซอยเดิมอ้อไปยามมองกับลูกเขยครับได้ปลาเจ็ดโตครับหมานอยู่ครับขอบคุณหลายๆครับผม
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับพี่น้องครับ